ข้นขนาดเลยพี่น้อง พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมมาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะพี่น้องมา มื้อนี้ได้เป็น หมกหม้อหมูสามชั้นนะพี่น้องหมกหม้อหน่อไม้นะครับผมนี่พี่น้องโอ้หอนๆเลยครับ ผักกับผักแกล้มก็โอ้หลายอย่างพี่น้องผักสลัดแตงนะครับพี่น้องหัวหอมบักเขือ หอมซี่พี่น้องแล้วก็ถั่วมา แซ่บๆกับนุ๊กนิคพี่น้องบ่ต้องเอียงหลายดอกนะครับ เบิ่ง นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง คักขนาดพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮานะครับ ข้นขนาดเลยพี่น้อง คำใหญ่ หมกหม้อ หมกหม้อ พี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม คือเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ๊กนิคแน่นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ๊กนิคนะครับผม แล้วก็เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆ อย่าเจ็บอย่าไข้ โรคภัยก็อย่าได้มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แบมือขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพาลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม